สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อนพยากรณ์อากาศ พี่น้องครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าฟ้าฝนกำลังงัดข้อกันอย่างดุเดือด หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ทำไมบางพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ ยังต้องเจอกับฝนที่ตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูที่รุนแรงที่สุดช่วงหนึ่ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกมิติของสภาพอากาศในรอบ เจ็ด วันข้างหน้าครับ เราจะมาดูกันว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่ที่กำลังจะแผ่ลงมาจากไซบีเรีย มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ภาคไหนจะหนาวจัดจนต้องเตรียมเสื้อกันหนาว และภาคใต้จะต้องรับมือกับมรสุมที่อาจจะก่อตัวขึ้นมาอีกหรือไม่ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมกันก่อนครับ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนสภาพอากาศของประเทศไทยในตอนนี้มีอยู่ สอง ปัจจัยหลักๆ ที่กำลังปะทะกันอยู่ ปัจจัยที่ หนึ่ง มวลอากาศเย็นกำลังแรง หรือที่หลายคนเรียกว่าลมหนาวไซบีเรียนั่นแหละครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้ว และมันกำลังจะเคลื่อนตัวลงมาถึงภาคกลางและภาคตะวันออกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผลลัพธ์คืออะไรครับ คืออุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานและภาคเหนือ เตรียมตัวรับมือกับอุณหภูมิที่ลดลงถึง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส นี่คือการลดลงที่ถือว่าฮวบฮาบเลยทีเดียว ปัจจัยที่ สอง ร่องมรสุมและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ลมหนาวกำลังลงมาปะทะกันอยู่ข้างบน แต่ทางภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และที่น่ากังวลคือความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากยังคงมีสูงมากครับ สรุปง่ายๆคือบนหนาวจัดล่างฝนถล่ม นี่คือสถานการณ์ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ พยากรณ์อากาศรายภาคแบบเจาะลึก มาเริ่มกันที่ภาคเหนือครับ พี่น้องทางเหนือเตรียมตัวสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างแท้จริงได้เลยครับ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อากาศเย็นในตอนเช้า พื้นที่เฝ้าระวังจังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา อุณหภูมิต่ำสุดอาจแตะเลขตัวเดียวได้เลย แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางพื้นที่ ทางตอนล่างของภาคเหนือ เช่นตากและกำแพงเพชร ซึ่งเป็นผลจากการปะทะกันของมวลอากาศครับ คำแนะนำคือเตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้พร้อม และระวังสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วครับ ภาคอีสานคือพื้นที่แรกที่มวลอากาศเย็นจะเข้าปะทะอย่างจัง อุณหภูมิจะลดลงมากที่สุดในประเทศ ลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส และจะมีลมแรงเข้ามาเสริมด้วย ทำให้ความรู้สึกหนาวเย็นจะมากกว่าอุณหภูมิที่วัดได้จริงครับ พื้นที่เฝ้าระวังเลย ชัยภูมิ นครราชสีมาและพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอาจจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียว คำแนะนำคือนอกจากเสื้อกันหนาวแล้วให้ระวังเรื่องอัคคีภัย จากการก่อไฟผิงคลายหนาว และดูแลปศุสัตว์ให้ดีครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกจะได้รับอานิสงส์จากลมหนาวเช่นกันครับ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นสบายขึ้นมากในช่วงเช้า แต่ในช่วงกลางวันยังคงมีแดดจัดอยู่ พื้นที่เฝ้าระวังภาคตะวันออกเช่นชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากความชื้นจากทะเลยังคงมีสูงอยู่ คำแนะนำคือ ใครที่วางแผนเดินทางไปเที่ยวทะเลทางภาคตะวันออกในช่วงนี้ ให้ตรวจสอบสภาพอากาศและคลื่นลมในทะเลก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ มาถึงภาคใต้ครับ นี่คือพื้นที่ที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ ในขณะที่ภาคอื่นหนาว แต่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายจังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี เสี่ยงน้ำท่วมสูงครับ วิเคราะห์เจาะลึก สาเหตุหลักคือลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้เกิดคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงกว่า สาม เมตร ชาวเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด และพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำหรือพื้นที่ลาดเชิงเขา ให้เตรียมขนของขึ้นที่สูงได้เลยครับ มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้างครับ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นข่าวดีครับ อากาศจะเย็นลงอย่างชัดเจน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเย็นสบายมากๆสำหรับคนกรุงเทพครับ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงต้นสัปดาห์ ซึ่งเป็นผลจากความชื้นที่ยังหลงเหลืออยู่ ก่อนที่ลมหนาวจะเข้ามาแทนที่อย่างสมบูรณ์ครับ สรุปแนวโน้มระยะยาวเรากำลังก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วครับ มวลอากาศเย็นระลอกนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงตามมาอีกหลายระลอกในช่วงเดือนธันวาคม และมกราคม ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องและยาวนานกว่าปีที่ผ่านมา ประเด็นที่ต้องจับตาคือ การก่อตัวของพายุในทะเลจีนใต้ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าครับ เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบทันทีครับ เอาละครับ สรุปสั้นๆสำหรับสัปดาห์นี้ครับ หนึ่ง เตรียมหนาวจัด ภาคเหนือและอีสาน อุณหภูมิลดฮวบ สี่ถึงหก องศา เตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม สอง ระวังน้ำท่วม ภาคใต้ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ชาวเรือเล็กงดออกจากฝั่ง สาม กรุงเทพเย็นสบาย อากาศดีขึ้นมาก แต่ยังต้องระวังฝนเล็กน้อยในช่วงต้นสัปดาห์ สภาพอากาศเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันทุกวันครับ เพราะมันส่งผลกระทบต่อการวางแผนชีวิตของเราในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเกษตร หรือแม้แต่สุขภาพ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตสภาพอากาศที่รู้ทันเดอร์ และเจาะลึกแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อนพยากรณ์อากาศอัปเดตใหม่ล่าสุด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่กำลังจะมาถึงอย่างมีสติ และปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับ
รู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พยากรณ์อากาศกับรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ